วันนี้เราจะเอาสายตระกูลเทปโล cactus นะคะ กับ opuntia นะคะ อ่า ที่เรามีอยู่ ลงดินกันนะคะ จะได้เป็นสวนโต๊ะอยู่กับเขาไปนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็นว่าเขาเป็นสายที่โตช้ามากนะคะ เราก็เลยรู้สึกไม่ทันใจนะคะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวออกจากกระถางแล้วก็ให้อยู่ในพื้นกว้างๆนะคะ น่าจะมีความสุขขึ้นนะคะ อาจจะโตเร็วขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูกัน ถอดกระถางกันก่อน คนนี้คือไข่มังกรนะคะ เทฟโล cactus จิโอเมทริคัสนะคะ สามสี่ปีก่อนนี่แพงแพงนะคะ ลูกหนึ่งคือเจ็ดร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อมาได้ อันนี้เนื่องจากว่าเป็นด่างด้วยนะคะ นี่ด่างนิดนึง ด่างนิดนึง เห็นไหมความด่างของเขานะคะ อันนี้ก็ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ส่วนตัวนี้สามร้อยห้าสิบก็เล็กกว่ากันนะเนี่ย เห็นปะเล็กกว่า โอเคเลย แต่ก่อนนี่คือ จะซื้อก็คือไม่มีขายค่ะ <laughs> แพงแพงอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้คือเพียบ อืม รากแข็งแรงดีแต่ว่านางไม่ค่อยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่านางเป็นสายที่โตช้าเอง อุ้ยตายดิฉันทำรากหลุด นอนเรียงกัน นอนเรียงกัน เดี๋ยวจะเอาลงดินนะจ๊ะ ตัวช้าจริงๆเลย นี่เนี่ย ก็จะทึ่งนะว่าคนที่เขาแบบ เลี้ยงแล้วได้แบบเป็นกออ่ะ เป็นสายขยายออกไปเนี่ย คืออย่างไรทำอีท่าไหน อ้าว คนนี้ คนนี้เหมือนรากมีปัญหาเนี่ย โอ้ แอะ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 แอบเจอ แอบเจอเพลี้ย งานเข้าเบาๆ อ่า คนเพลี้ยลงก็ เดี๋ยวเอาไปล้างรากผ่านกระบวนการกันต่อนะคะ คนต่อไป อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ สวย <laughs> อ่า แข็งแรงดีคนนี้ อ่า นอนรอ แน่ ลากหายอีกแล้วเนี่ย แล้วก็มีความแป้งๆเกาะ อ่ะ อืม เพื่อความปลอดภัย ซึ่งเกิดปัญญา เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะต้องเอา สตาร์เกิลจีลง บริเวณนี้ให้หมดเลยนะคะ ฆ่าเพลี้ยแป้ง คือต้นไม้ที่ ที่อยู่ในดินที่ไม่ได้รับการเปลี่ยนอะ เพลี้ยแป้งมันเหมือนจะมาเองจริงนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาได้เองอะว่างั้น ค่ะ แล้วก็ มันก็เลยจะทำให้ต้นไม้ของเรา เหมือนกับ เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆก็โต อยู่ๆก็ยังโตดี แต่ว่าอยู่ๆก็ หยุดโตตายไปงั้นอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ซื้อเพาะเม็ดมาเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเทปโล cactus นะคะ เพาะแล้ว ซื้อมาสิบเม็ด งอกสอง โตหนึ่ง อ่า คนนี้ก็มีอาการเหมือนกัน จับพัก โตช้าหายห่วงค่ะ สวย นี่พันธุ์อะไรสักอย่างที่ ที่สีม่วงอ่ะ จำชื่อตอนท้ายเขาไม่ได้นะคะ อ่านะฮะ ก็จะโดน ตรงนี้ก็โดนกลบฝังนิดนึง เดี๋ยวย้ายน้องหน่อยนะครับ อ่ะ ไข่ขี้เกียจ อ่า เรียบร้อยที่เหลือเดี๋ยวรอวันหลังนะครับ นี่ สายเทปโลนะคะ สวย เทปโล Opuntia ชึบ
หลังจากที่ต้นที่ติดเพลี้ยแป้งนะคะ เราก็ผ่านกระบวนการในการทำความสะอาดล้างรากแช่ยากันราแล้วก็ผึ่งให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวลา สองสาม วัน เราก็จะเอามาลงดินกันค่ะ
เกือบลืมน้องไปแล้วนะคะ นี่ ทีมงานเทฟโรนะคะ เทปโร เทปโรกับ Opuntia นะคะ จิ๋วๆของเรา ล้างรากแล้ว เนื่องจากว่ามี อะไรนะ เพลี้ยขึ้นนะคะ ก็ ล้างรากเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ลงดินกันนะคะ อยู่กับเพื่อน ก็พยายามจะให้เป็นสวนนะคะ เป็นสวน โหตรงนี้ โชว์ได้อย่างเดียวนะ โชว์ได้อย่างเดียว อยู่ไงเดีย นี่หรือ ไม่ค่อยมีหัวด้าน layout เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ ลงไปก่อนละกัน พัม คนนี้ใครคะ รู้จักกันในนาม ไข่จิ้งจก โฟกัสหรือเปล่าเนี่ย อยู่นี่ไปก่อนละกันนะคะหนู เราก็จะพยายามฝังให้ จมแค่พอคลุม พอคลุมรากกับโคนเข้าไว้หน่อยหนึ่งค่ะ เนาะ เราก็ยัง ถ้าฝังลึกมากก็กลัวเน่านะคะ แล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ทานใหญ่ อันนี้ไข่มังกรค่ะ ไข่มังกรด่าง อืม แหวกเห็น เห็นความจริงนะฮะ <laughs> ปลูกอยู่ข้างกระถางเลย คนนี้ชื่ออะไรนะ Opuntia อะไรที่สีม่วงม่วงอะค่ะ แต่ว่าเป็นแบบพันธุ์จิ๋วนะ ไม่ใช่พันธุ์ใหญ่ เนี่ย ต้นแค่นี้ละค่ะ แผดหนึ่งก็แบบ ขนาดสองนิ้วได้ ถ้าเกิดแบบ โตแบบพุ่มใหญ่ๆ คงจะสวยมากเนาะ โชว์โชว์ ดูดืดเธอดืด cactus แบบขั้นบันได อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องทำขั้นบันไดให้เขา เพราะว่าพอแบบนี้นะคะ ถ้าปลูกแบบทางลาดเอียงๆแบบเนี้ย พอรดน้ำอ่ะ มันจะ ดินไหลค่ะ ดินไหล อ่ะ อีกหนึ่ง สุดท้าย คนนี้นี่เพาะเม็ดเลยนะคะ เพาะเม็ด ก็เขาบอกว่าเป็นไข่มังกรค่ะ เม็ดเนี่ย เอ่อ เทป เทปโร cactus นะคะ จีโอเมทริคัสนะคะ แต่เลี้ยงไปโตไปนี่ทำไมแบบ ดูไม่ค่อยใกล้เคียงเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วเราก็ดูว่าจะกลายเป็นต้นอะไรต่อไปนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ปลูกเอาลงดินหมดแล้ว เอาลงดินหมดแล้วนะคะ สาย opuntia กับเทปโร cactus ของเรานะคะ